สวัสดีครับ พบกับผมเอกลิน Channel กับเกม HALO สาม ODST อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่ สิบสาม แล้วครับผม ก็เนื้อเรื่องก็ใกล้จะจบแล้วนะฮะ เอาละไม่ไปพูดพร่ำทำเพลงไปลุยกันเลยครับผม
Can anyone hear me? This is Captain Veronica Dare. My beacon is active. Need immediate assistance. Someone, please respond.
อ่าโอเคไปกันเลยครับ รู้สึกว่าตัวละครของเราเนี่ย จะเป็นตัวละอ่าจะเป็นตัวเอกที่น่ารันทดที่สุดแล้วจริงๆ เออเราข้ามไปไม่ได้แล้วก็ย้อนกลับอ่ะต้องหาทางข้ามอีกฟากให้ได้สินะอืมนี่มันคือที่ที่เรามาตอนแรกนี่ ต้องไปด้วยวิธีพิเศษเหรอ โอ้โห มาถึงปั๊บก็เจอของแข็งเลยครับผม อื้อหือต้องเปลี่ยนปืนแล้ว ทางนี้เปล่า น่าจะใช่นะ ประตูเนี่ย ผมไม่อยากเสียเวลากับไอ้พวกนี้ อืม เรียบร้อย ต้องหาทางขึ้นไปข้างบนนะ เอ่อ ตรงนี้น่าจะมีเบาะแสพิเศษ เอ่อ ให้เราค้นหาหรือเปล่า อืม ไหนดูก่อน เรียบร้อย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เหลืออีกตัวหนึ่ง อ่ะ โอเค อืม เรามาตรงนี้ผมคิดว่าเกมมันน่าจะมีเบาะแส เอ่อ ให้ตัวละครหลักของเราไป นี่เหรอ อ๋อ ให้เราหาทางไปเอง ป่ะ โอ้ ลงไปไงวะเนี่ย อย่าบอกกระโดดลิฟต์ไปอ่ะ เจ็ดเค โอ้โห ลงทุนน่าดูครับ
They've got me cornered. I'm low on ammo. If you can hear me, I'm on sub-level nine, News Station.
โอเคครับ เราลงลิฟต์มาแล้วนะ อ่า ดูพิกัดแท็บ โอเค เดี๋ยวก่อน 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 เดี๋ยวค่อยไป มีการต่อสู้ที่ดุเดือดจริง นี่อะไรอ่ะ โอ้โห อ่า นี่มันเหมือน mainframe ระบบคอมพิวเตอร์เลย เกม save ละ เรียบร้อย
Alarm! Intruder! In tunnels!
นี่กำลังเสริมไม่ได้นะจ๊ะ ดีนะที่เราเจอตัวที่ไม่ค่อยเก่งมากอ่ะ โอ้ กระสุนก็ใกล้จะหมดแล้วด้วย
Grenade! Take cover!
อ่า ระบบคอมพิวเตอร์ของฝั่งมนุษย์ถูกเจาะหมดเลย ต้องลงไปอีกเหรอ มีศพอยู่หนึ่ง โอเค
This way! We have it trapped!
Do it, Virgil, now!
Construction ahead. Expect delays.
I'm gonna die, you hear me?
มีใครเรียกเราอ่ะ เพื่อนร่วมทีม หรือว่าหัวหน้า
Get him! Let him go, not enough meat on his bones.
Here is it now!
ไป เรียบร้อยครับ โอเค เราต้องไปรวมทีมนะ น่าจะใกล้ถึงจุดหมายแล้วล่ะ อีกไม่ไกลมาก
<laughs> Thanks, Trooper. They almost had me. Been trying to get down to the next level checking my team, but this stack is locked down tight.
อ่ะ ทหารเอานี่ไป อ๋อ ไอ้นี่มันคือคนเหลือรอดที่มัน
Welcome. Access granted.
เหลือรอดคนสุดท้ายนะที่ถามว่ามีใครอยู่ไหม
Huh. Guess you have the magic touch.
โอเค ให้เปลี่ยนปืนกับเขาดีกว่า ให้เขาเอาปืนดีๆไป นะครับ ไม่ยอมอ่ะ อืม
Stack's unlocked. Hit the switch.
ระบบ ระบบคอม อ่า ระบบลิฟต์มันล็อก โอเค เราเจาะระบบแล้ว
Buggers! Look out! What's wrong with you, Virgil? You trying to get me killed?
Warning, hitchhikers may be escaped convicts.
เอาไปแดก ก็คงมีทางเดียวที่เราต้องไปนะ โอ้ อ่ะ โอเคปะ
Can't see a damn thing. You go first.
ไม่ยอมเปลี่ยนปืนอะ มันใช้แต่ลูกซองอย่างเดียวไอ้หมอนี่
More of those insects! Son of a bitch! These are my guys.
มา ทางนี้ ดิ
Bugger's got all of them. Now I gotta check on the dump. What are you doing down here, anyway?
Somebody cover me!
Don't want to tell me? That's all right.
โอเคทางนี้น่าจะโอเค อยู่
We all got secrets.
เพื่อเกตเจอนี่เหรอ เพื่อเกตเจอนี่ เอาไป ไป ไป โอ้โหเพื่อนๆเราเกือบตายมา
Good work, people!
มาพลทหาร let's go เรียบร้อย โอเค เพื่อนเราเปลี่ยนอาวุธไม่ได้ไงวะ วู้ไหนวะ เกือบไม่รอดอ่ะ
Nine contact. Confirmed. We got more coming.
ไปไหนเอ่ย อ่ะ ทางนี้ทหาร
Alert! Enemy contact! Damn fine work!
ล็อกอีกแล้วเหรอ โอเค เราเห็น เหมือนเราต้องเจาะระบบ
You're going down to level nine too.
แล้วล่ะ
Huh. Guess I could use some backup.
เอ่อ ตัวละครเราก็ไม่ค่อยพูดเลยเว้ย
Access granted.
เจาะระบบอีกแล้ว มา
You hear that? Buggers! Down on your level! Oh no! They're up here too! Coming out of the damn fence! Get back! No! Ah!
เจ็ดเค
Crime doesn't pay.
ตายแล้วเรียบร้อยดี แล้วต้องมาคนเดียวอีกแล้ว โอเค อุตส่าห์ประคบประหงมตั้งนานนะ เพื่อให้เพื่อนรอดชีวิต อุ้ยสถานที่แห่งนี้ไหม กว่าจะเจอเพื่อนกว่าจะมีเพื่อนนี่มันยากมากเลยนะ <coughs> โอเค อุ้ย ต้องไปเปลี่ยนปืนแล้วดิ หาปืนแล้ว โอเค
I had him. He's in cover.
Proceed with caution.
I will smash your bones!
เรียบร้อย
I lost him.
มา เอ่อ
Don't make us shoot you in the back.
โอ้โหเจอของแรง
You should not
และเราก็ได้ของแรงด้วยเช่นกันครับ มา โอ้ยน้ำแข็ง เอ่อ ถูกแช่แข็งขนาดนี้เลยเหรอ เหมือนว่าเรายิ่งลงมาลึกลงมาเรื่อยๆ มันจะเย็นขึ้นเรื่อยๆ เย็นลงเรื่อยๆนะครับ สถานที่แห่งนี้ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาเก็บของอะไรให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยลงไปข้างล่าง ที่เรามานี่น่าจะเป็น อ่า ศูนย์ระบบคอมพิวเตอร์มั้ง
Buck? Who knows if you can hear me, but I'm sorry. Should have told you more about this mission.
ใกล้ เจอเพื่อนหรือยังวะ
More about everything.
ที่เล่นมาเนี่ยเจอแต่ผู้รอดชีวิตนะฮะ ผมว่าได้ยินเสียงปืนนะ แต่ทำไมไม่เจอคนเลยวะ หรือมันกัด หรือมันสู้กันเอง
Welcome. Access granted.
เดี๋ยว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 หาก่อน หาก่อน มีทางไปทางไหนมั่ง อ๋อ นี่นี่นี่ เจอแล้ว เจอแล้ว อู้จะจะมาได้ อื้อหือ แล้วเราจะเจาะระบบยังไงอะ โอเคครับ อี พี นี้ก็สิ้นสุดลงแต่เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆ แล้วพบกันใน อี พี ต่อๆไปนะครับผม สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย